สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานหกนะคะ ครูผู้สอนนะคะก็คือครูระดาวันแล้วก็ครูณัฐาพรนะคะ ระหว่างนี้นะคะให้นักเรียนเตรียมหยิบสมุดหนังสือแล้วก็อุปกรณ์การเรียนขึ้นมาให้พร้อมเลยค่ะ คาบนี้เราจะต้องใช้หนังสือประกอบกันไปด้วยนะคะ สำหรับบทนี้นะคะเป็นบทที่สองแล้วนะคะ เรื่องวงกลมนะคะ เป็น อี พี ที่เก้าแล้วเนาะ เป็นคาบที่เก้าที่เราเจอกันในสถานการณ์ การเรียนออนไลน์นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะมีอยู่สามเรื่องย่อยด้วยกันนะคะ ก็คือเรื่องที่หนึ่งค่ะ มุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งหน้านี้รบกวนนักเรียนจดด้วยนะคะ เรื่องที่สองค่ะก็คือคอร์ดของวงกลม และเรื่องสุดท้ายของบทนี้ก็คือเส้นสัมผัสวงกลมนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนรู้สึกว่าจดไม่ทันนะคะ ก็ให้หยุดคลิปวิดีโอก่อนเนาะ แล้วก็จดไล่ให้ทันนะคะ หน้าต่อไปค่ะ อ่ะก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาทบทวนทฤษฎีบทก่อนนะคะ ที่ครูให้นักเรียนจดไปเมื่อคาบที่แล้วนะคะ ก็คือทฤษฎีบททั้งหมด สิบเจ็ด ทฤษฎีบทด้วยกันนะคะสำหรับคาบนี้นะคะ ครูก็ขอหยิบยกมาทั้งหมด สอง ทฤษฎีด้วยกันนะคะ ที่เราจะใช้กันตลอดคลิปนี้เลยนะคะ ก็คือทฤษฎีบทที่สาม แล้วก็ทฤษฎีบทที่สี่นะคะ ทฤษฎีบทที่สามค่ะ มุมที่จุดศูนย์กลางเป็นสองเท่าของมุมในส่วนโค้งที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ อย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างครูให้มุม x เป็น ห้าสิบ องศา นะคะนั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่ามุมที่จุดศูนย์กลางก็จะมีขนาดเป็น หนึ่งร้อย องศาแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะมากกว่า สอง เท่าเสมอนะคะ แต่ต้องรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ ก็คือตรงนี้เลย ส่วนโค้งเดียวกัน นะคะ มุมทั้งสองนี้รองรับด้วยส่วนโค้งตรงนี้ด้วยกันนะคะ ต่อไปทฤษฎีบทที่สี่ค่ะ ทฤษฎีบทที่สี่นะคะ มุมในส่วนโค้งที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันจะมีขนาดเท่ากันนะคะ ตรงนี้จะมีจุดศูนย์กลางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แต่ตรงนี้ไปได้ทั่วเลยค่ะ อ่า ไปได้ทั่วเลย แต่ว่าต้องรองรับด้วยเป็นไงคะ ส่วนโค้งเดียวกันเท่านั้นนะคะ จึงจะทำให้มุมต่างๆนี้มีขนาดเท่ากันนะคะอ่ะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ สไลด์ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จงหาขนาดของมุม x เมื่อกี้เราต้องใช้สองทฤษฎีบทนี้ด้วยกันนะ จำให้ดีนะคะ ถ้ามันอยู่ตรงกลางแบบนี้มันจะเป็นสองเท่า ของข้างนอกนะคะ ส่วนที่มันรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันที่มันไม่มีจุดศูนย์กลางเข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะมีขนาดเท่ากัน นะคะ อ่ะ ข้อหนึ่งนะคะ จงหาขนาดของมุม x นะคะ ให้มุม B มาเป็น สี่สิบห้า องศานะคะ อันดับแรกนักเรียนก็ ใส่ที่เขากำหนดมาก่อนนะคะ ข้อหนึ่ง มุม B นะคะ ขอเขียนมุม A B C นะคะ ก็คือตรงนี้เนาะ A B C นะคะ ก็คือตรงนี้มีขนาดเท่ากับ สี่สิบห้า องศานะคะ เท่ากับ สี่สิบห้า องศา เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าโจทย์เขากำหนดมาให้ ข้อนี้เรายังไม่ได้คิดเองเลยนะคะ นักเรียนก็ใส่ไปตรงช่องเหตุผลนะคะว่าโจทย์เขากำหนดมาให้นะคะ เป็นนักเรียนจดนะคะ นักเรียนแบ่งเป็นตารางแบบครูเลยนะคะ ข้อความช่องหนึ่งแล้วก็เหตุผลช่องหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสอง อ่า ข้อสอง นั่นหมายความว่ามุม x ของเรานะคะ มุม x ก็คือมุม A D C นะคะ มุม A D C ของเรานะคะ ก็จะมีขนาด สี่สิบห้า องศาเหมือนกัน เพราะว่ามันทำไมคะ มันรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ เรียนก็เขียนเหตุผลไปเลยว่ามุมที่ รองรับ ด้วย ส่วนโค้งเดียวกัน อ่า เราจะได้คำตอบของมุม x แล้วนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ เราก็สรุปเลยนะคะว่า x ของเราเนี่ยมีขนาด สี่สิบห้า องศา ค่ะ กลมๆตรงนี้นะคะ ที่อยู่เยื้องๆกับตัวเลข เป็นสัญลักษณ์ขององศา ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สองค่ะ มาดูที่ตัวอย่างที่สองนะคะ จงหาขนาดมุม x นะคะ นักเรียนจดตัวอย่างด้วยนะลูก วิธีทำนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ มีช่องข้อความแล้วก็เหตุผลด้วยกันนะคะอ่ะเรามาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาก็คือมุมนี้เลยนะคะ มีขนาด หกสิบ องศาเนาะ แล้วก็มุมนี้ก็คือ สามสิบ องศานะคะ อ่า ครูขอเขียนมุมเล็กก่อนละกันนะลูก ข้อหนึ่ง ครูขออนุญาตเขียนเป็นมุม B ตรงนี้เลยนะคะอ่ามุม B นะคะ มีขนาดเท่ากับ สามสิบ องศา เพราะว่าโจทย์เขากำหนดมาให้นะคะ นักเรียนก็นำมาใส่ในช่องเหตุผลเลยว่าโจทย์เขากำหนดมาให้นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้ามุมนี้เป็น สามสิบ องศาต่อไปนะคะ มุมนี้เป็น หกสิบ องศา เหตุผลเดียวกันเลยค่ะ เพราะว่าโจทย์กำหนดมาให้นะคะ ข้อสอง มุม A มีขนาด หกสิบ องศานะคะ เหตุผลก็คือโจทย์ กำหนด นะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อเราได้สองมุมนี้แล้วนะคะ เราก็ใช้ทฤษฎีบทนะคะ ตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ มันรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ ฉะนั้นมุมนี้กับมุมนี้ก็จะมีขนาดเท่ากัน นะคะ แสดงว่าตรงนี้มีขนาด สามสิบ องศา นะคะ ข้อสาม มุม D มีขนาด สามสิบ องศา นะคะ เหตุผลก็คือมุมที่ รองรับ ด้วย ส่วนโค้งเดียวกันนะคะ ฉะนั้นนะคะ มุมตรงนี้ อ่า มุมตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้ครูขออนุญาตใส่เป็น ข้อสี่เลยนะคะ ข้อสี่มุม A E D นะคะ เอ อี ดี ของเราก็จะมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ลบด้วยสองมุมนี้นะคะ มุมนี้หกสิบ มุมนี้สามสิบ ก็จะเป็นลบด้วยเก้าสิบนะคะ ก็จะมีขนาดเป็นเก้าสิบองศา เพราะว่ามุมภายในสามเหลี่ยมนะคะ มุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันแล้วต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เมื่อเรารู้มุม A เมื่อเรารู้มุม D แล้วแน่นอนมุม E ตรงนี้ก็ต้องเท่ากับเก้าสิบองศาแน่นอนนะคะ เหตุผลเราก็คือมุม ภายใน สามเหลี่ยม นะคะ ต่อไปข้อที่ห้า นะคะ เมื่อเราได้มุมตรงนี้อ่ะครูขอเขียนตรงนี้เลยนะคะว่าเป็นเก้าสิบองศา ฉะนั้นมุม x ของเรานะคะ ฉะนั้นมุม x ของเราก็จะมีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วยเก้าสิบนะคะ เพราะว่ามุมเส้นตรงนะคะ มุมของเส้นตรงมีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ฉะนั้นครูก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ยมาลบกับเก้าสิบที่ครูได้เมื่อสักเมื่อสักครู่นี้นะคะ เหตุผลเรานะคะ ใส่ไปก่อนว่าเป็นเก้าสิบองศา เหตุผลของเราก็คือ มุม ของ เส้นตรง มุมของเส้นตรง ดังนั้นนะคะ สรุปได้เลยว่ามุม x ของเรานะคะ มีขนาดเป็นเก้าสิบองศา ค่ะ จดด้วยนะคะ ถ้าเรียนจดไม่ทันนะคะ หรือว่าสงสัยในส่วนไหนสามารถทักส่วนตัวมาที่ครูแนนกับครูดิวได้เลยนะคะ ต่อไปไปดูที่ตัวอย่างที่สาม นะคะ O เป็นจุดศูนย์กลางวงกลม อันนี้คือจุด O นะคะ มุม บี เอ ซี มุม บี เอ ซี นะคะ ตรงนี้เลย มีขนาด ห้าสิบ องศานะคะ สิ่งที่เขาเขาต้องการหาก็คือจงหาขนาดของมุม บี โอ ซี บี โอ ซี ก็คือตรงนี้เลย อ่า ครูขออนุญาตใส่เป็น x องศานะคะ วิธีทำแน่นอนมีสองข้างนะคะ ก็คือฝั่งข้อความแล้วก็ฝั่งเหตุผลนะคะ อันดับแรกเราจะต้องใส่สิ่งที่เขาบอกมาให้ก่อน ก็คือโจทย์กำหนดนั่นเองนะคะ ข้อหนึ่ง มุม บี เอ ซี อ่ะ นี่มุม บี เอ ซี นะคะ มีขนาดเป็น ห้าสิบ องศานะคะ โจทย์กำหนดค่ะ โจทย์กำหนด นะคะต่อไปอันนี้ เห็นไหมคะทฤษฎีบทที่ให้ไปเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยเราจะใช้อยู่ทุกข้อเลยนะคะตรงนี้มันรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันใช่ไหมคะแสดงว่า มุมนี้กับมุมนี้เท่ากันหรือเปล่า มุมนี้กับมุมนี้เท่ากันหรือเปล่าไม่เหมือนสองข้อเมื่อสักครู่นี้นะคะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดศูนย์กลางนะคะจุดศูนย์กลางตรงนี้จะมีค่าเป็นสองเท่าของรอบนอกเสมอเลยนะคะฉะนั้นถ้าตรงนี้เป็นห้าสิบดังนั้นตรงนี้ก็จะต้องเป็นหนึ่งร้อยองศา ข้อสอง มุม บี โอ ซี ค่ะมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยองศานะคะ นะคะเหตุผลก็คือมุม ที่ จุดศูนย์กลาง มี ขนาด เป็น สองเท่า ค่ะ อ่ะทีนี้เราก็มาสรุปคำตอบเลยนะคะว่ามุม บี โอ ซี ของเราเนี่ยมีขนาดหนึ่งร้อยองศานะคะ เดี๋ยวตัวอย่างกับแบบฝึกหัดจะเหมือนกันเลยนะคะเพียงแค่เปลี่ยนตัวเลขแล้วก็ครูเรียงข้อมาแล้วเรียบร้อยนะคะแบบฝึกหัดก็จะมีอยู่ด้วยกันสามข้อนะคะตามนี้เลย เป็นแบบฝึกหัดในหนังสือหน้าหกสิบสองนะคะเป็นแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง กนะคะข้อหนึ่งใหญ่นะคะทำด้วยกันอยู่สามข้อย่อยนะคะมีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเหมือนตัวอย่างย้ำว่าเหมือนตัวอย่างที่สอนไปเมื่อสักครู่เลยนะคะถ้าเรียนคนไหนนะคะไม่ทันในส่วนไหนหรือว่า มีข้อสงสัยตรงไหนนะคะสามารถทักมาหาทั้งครูแนนแล้วก็ครูดิวได้นะคะทั้งในกลุ่มหรือว่าส่วนตัวก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ที่นักเรียนสะดวกนะคะสำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนักเรียนที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณนักเรียนที่ส่งงานที่ผ่านๆมาด้วยนะคะ แล้วก็นักเรียนคนไหนที่ มีความต้องการที่จะส่งงานย้อนหลังก็ สามารถ บอกเหตุผลส่วนตัวได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ